เด็กๆสวัสดีกล้องหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงเทศกาลวันวาเลนไทน์แล้วนะคะ ครูฝ้ายแล้วก็น้องปลายและน้องทายนะคะ วันนี้จะมาพับรูปหัวใจกันค่ะ โดยใช้กระดาษเหล่านี้ค่ะ เด็กๆโชว์กระดาษหน่อยลูก นี่เรามากันคนละสีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีพับหัวใจแบบง่ายๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เตรียมกระดาษให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะให้เราพับ ครึ่งนะคะแบบนี้เด็กๆพับเลยลูก พับลองตรงนี้เลยค่ะ พับครึ่ง พับครึ่งเลย เก่งๆแบบนี้ จากนั้นก็ให้เรากางออกนะคะ แล้วก็พับอีกทางหนึ่งค่ะ ก็คือพับขึ้นมาทางนี้ พับเลย
เอาบ่คือบ่เอิ้นเอื้อยตุ่มมาพับนำ เอื้อยตุ่มก็อยู่เรือน
อาจจะแล้วลองกางออกนะคะ นี่เราก็จะได้เป็นกระดาษลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะพับส่วนข้างบนนะคะ ลงมายัง จุดกึ่งกลางที่เราพับไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ โอเค น้องพายลูก พับเข้ามาถึงตรงเส้นตรงกลาง โอเค ได้ยังคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะให้เราพลิกด้านที่เราพับลงด้านล่างแบบนี้ พลิกลง จากนั้นก็ให้พับ แบบนี้ค่ะ อันนี้คือด้านที่เราพับลงนะคะ ให้เรากลับด้าน เราก็พับให้เข้ามายังจุดกึ่งกลางทั้งสองข้างเลยนะคะ ไหนคะ ใช่ ถูกต้องค่ะ นี่นะคะ ได้แล้ว ได้เหมือนกันไหมเด็กๆ โอเคเหมือนกันนะคะ จากนั้นให้เรา พลิกด้านนี้ลงด้านล่างนะคะ ดูข้างหลังมันจะมีเป็นช่องเล็กๆ พลิกข้างหลัง ข้างหลังตรงนี้ โอเค คว่ำหน้ามันลง ให้มันเป็นเหมือนพี่ฝ้ายก่อน อันนี้ยังไม่ต้องพับครึ่งหรอก พับแบบนี้ก่อน จากนั้นให้เราพับตรงนี้เข้ามาสองด้านลูก อันนี้ที่เราพับมาข้างหน้านะคะ ถ้าเราพลิกมาข้างหลังมันจะมี เป็นช่องเล็กๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เราพับครึ่ง ไม่ใช่พับครึ่งค่ะ พับเข้ามายังจุดกึ่งกลางแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ สองข้าง
เหมือนบ้าน
เหมือนบ้านเลย ใช่ อันนี้เหมือนเป็นหลังคานะคะ โอเคยังคะ
โอเคแล้วครับ
ไม่เป็นไรค่ะ โอเค ทีนี้ให้เรา พับตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ พับขึ้นมานะลูก นี่นะคะ พอเราพับแล้วมันจะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ แล้วก็ให้เราพับตรงนี้ขึ้นมา พับตรงนี้ขึ้นมา
นั่นสิบอยพี่ไป
ครับ นี่
ทำไมยากจังเชียวอะไรนี่
ขึ้นมา พับขึ้นมา
ครับเสร็จแล้วครับ
พับเสร็จยังครับ จากนั้นนะคะให้เราพับให้ปลายแหลมๆเนี่ยมันมา ทับกันแบบนี้เลย แบบนี้เลยค่ะ ใช่ นี่นะคะ พอเราพับแล้วเราก็พับครึ่งเลยค่ะ ให้ตรงปลายแหลมๆเข้ามาเสมอกันให้มาตรงกันนะคะ
เอาเล่นนี่นั่งนั่งเบิ่งอยู่นี่นั่งลง
ให้เป็นอย่างนี้ ให้เส้นเขาเสมอกัน
เออ
จากนั้นตรงนี้ค่ะ ให้เราพับตรงนี้เข้ามา ไหนน้องทายดูก่อน
สองข้าง
น้องทายเห็นไหมมันจะมีเส้นตรงนี้ให้เรากดลงไป แล้วจากนั้นก็พับตรงนี้เข้ามาลูก เนี่ยพับเข้ามาพับเข้ามา นี่นะคะ พับลงค่ะ พับลงค่ะ
นะครับพี่ฝานพับมาหอด
มันไม่ถึงก็ไม่เป็นไรลูกเอาแค่ที่มันพับเข้ามาได้
เสร็จแล้ว
จากนั้นยังไม่เสร็จขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนนี้ก็คือเราลองกางออกข้างใน มันจะมีช่องใช่ไหม นี่ ให้เรานำตัวนี้สอดเข้าไปค่ะ เอาอันนี้สอดเข้าไปในอันนี้ เอาอันนี้สอดเข้าไปในอันนี้ นี่นะคะ เราจะสอดเข้าไป
อืมพี่สอด
ตรงนี
เสร็จแล้้วเสร็จแล้วครับ
นะคะ นี่คือด้านหลังนะคะ และนี่คือด้านหน้า มาดูใกล้ๆดูของพี่ฝ้ายก่อน <laughs> ดูของพี่ฝ้ายก่อน นี่ ดูของน้องปาย นี่น้องไทยสิลูกไหนโชว์ที่หัวใจน้องไทยเป็นไง ด้านหน้าล่ะ ด้านหน้าล่ะคะ
เอาขึ้นเอาขึ้น
โชว์ด้านหน้าด้วย <laughs> เดี๋ยว อ๋อ อันนี้สอดผิดด้านลูก ต้องสอดด้านไหน เดี๋ยวพี่ฝ้ายดูให้ ไหนดูสิ อ๋อ นี่ไงลูก นี่ไง นี่ไง
โอ้นั่นเอง
นี่ต้องสอดเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็ต้องเอาตรงนี้ขึ้นมา นี่ไง นี่ <laughs> โชว์หน่อยลูก โชว์หน่อย
โจ
โชว์หน่อย แล้วดีๆลูก น้องทายเป็นหัวใจสีฟ้านะคะ เอาทางนี้ออกมา นี่เสร็จแล้วนะคะกับหัวใจแบบง่ายๆนะคะต้อนรับวันวาเลนไทน์นะคะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้ง3คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ